สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับธีร์แดนอีสาน Channel ค่ะทุกคน พี่ธีร์เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะ อันนี้คลิปปี 62 ค่ะ ยังไม่เคยลงช่องทางนี้ค่ะกำลังจะเคลียร์โทรศัพท์เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปเจอคลิปมาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ความน่ารักของพี่ธีร์ พี่ธีร์ชุดเขียวค่ะ ส่วนชุดดำกางเกงสีขาวนั่นคือคุณป้าเจี๊ยบอะค่ะ คุณป้าเจี๊ยบเนี่ยขึ้นชื่อคุณป้าเจี๊ยบแล้วแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คุณป้าเจี๊ยบเขาก็จะชอบเด็กชอบเลี้ยงเด็กเอ็นดูหลานๆนะคะ เมื่อมีโอกาสได้อยู่กันเขาก็จะเอ็นดูกับทุกคนนะคะ จูงมือหลานพาหลานชมบรรยากาศทีนี้อยู่ที่ริมน้ำโขง เช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ที่จังหวัดหนองคาย บ้านเกิดของพวกเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นการเดินชมงานทั่วไปจำได้ว่าน่าจะไปกัน3คนนะคะ นั่งมอไซค์ไปแล้วก็คุณแม่ก็ซ้อนท้ายไปค่ะ ก็เลยเหมือนเดิมค่ะ เป็นตากล้อง แล้วก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพมาให้ริมโขงอะค่ะ ส่วนคุณป้าเจี๊ยบแล้วก็พี่ธีร์เขาอะค่ะ ก็เดินชมนู่นชมนี่ไปค่ะ รับลมเย็นริมแม่น้ำโขงกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปนู่นละ หลานเดินนำหน้าแล้วค่ะ คุณป้าก็ต้องเดินตาม ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ริมแม่น้ำโขงอะค่ะ ไปชมบรรยากาศกัน บรรยากาศดีนะ ใครมีโอกาสผ่านไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ อย่าลืมแวะเข้าไปที่ถนนริมโขงนะคะ มีจุด point ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ เก็บความน่ารักและบรรยากาศดีๆมาฝากค่ะทุกคน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องธีร์แดนอีสานด้วยนะคะ บาย แล้วเจอกันค่ะ